ในโลกของเกม ARK Mobile เราจะต้องเอาชีวิตรอดจากไดโนเสาร์ สิ่งจำเป็นอย่างหนึ่งในการเอาชีวิตรอดคืออาหาร ซึ่งเราสามารถหาได้จากหลายๆสิ่ง หนึ่งในนั้นคือพืชผลแห่งเกม ARK การปลูกพืชผลเป็นวิธีหนึ่งในการหาอาหารอย่างยั่งยืน พืชผลสามารถให้อาหารอย่างยาวนาน และไม่ต้องเสี่ยงต่ออันตราย พืชผลในเกมสามารถหาได้จากการเพาะปลูก วันนี้เราจะมาทำการเพาะปลูกพืชผลไว้ใช้สอยกัน ก่อนเริ่มปลูกพืชผลเราจะต้องเตรียม แปลงปลูก เมล็ดพันธุ์ น้ำ และปุ๋ย แปลงปลูกหรือ crop plot มีสามขนาด ซึ่งในการปลูกพืชผลจะต้องใช้ขนาดกลางขึ้นไป แปลงปลูกขนาดกลางสามารถ craft ได้ที่เลเวล ยี่สิบหก ใช้เพียงหินไม้ฟางและไฟเบอร์ เท่านี้ก็สามารถ craft ได้แล้ว เมล็ดพันธุ์สามารถหาจากการเก็บเกี่ยวไม้พุ่มต่างๆภายในเกม ซึ่งจะพบเห็นได้ทั่วไป เมล็ดพันธุ์สำหรับพืชผลมีสี่ชนิดคือ Rock Carrot Citronal Savoroot และ Long Grass น้ำและปุ๋ยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการเจริญเติบโตของพืชผล เราสามารถหาน้ำได้จากแหล่งน้ำธรรมชาติ เช่นแม่น้ำทะเลหรือบ่อน้ำ ซึ่งจะใช้น้ำผ่านอุปกรณ์กักเก็บน้ำ หรืออาจจะแค่รอให้ฝนที่มักจะตกอยู่บ่อยๆ ปุ๋ยเก็บได้จากอุจจาระไดโนเสาร์ ขนาดของมันขึ้นอยู่ขนาดของไดโนเสาร์ จำไว้ว่า ยิ่งตัวใหญ่ปุ๋ยนั่นยิ่งมีคุณภาพ เรายังสามารถสร้างปุ๋ยให้มีคุณภาพมากขึ้น โดยนำอุจจาระของสัตว์ใส่ลงไปในที่หมักปุ๋ย หรือจะพึ่งความสามารถพิเศษของด้วงตัวนี้พบได้ทั่วไป ในถ้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ ขั้นตอนการปลูกพืชผล เลือกพื้นที่ปลูกพืชผลที่เหมาะสม วางแปลงปลูกขนาดกลางตามต้องการ ใส่เมล็ดพันธุ์ลงในแปลงปลูก รดน้ำแปลงปลูกโดยการนำอุปกรณ์กักเก็บน้ำ ใส่ลงในแปลงและกดให้น้ำแก่แปลงปลูกของเรา หากคุณปลูกในที่โล่งแจ้งถ้าไม่เร่งรีบเพียงแค่น้ำฝนที่ตกอยู่บ่อยๆ ก็เพียงพอให้พืชผลของเราเจริญเติบโต ใส่ปุ๋ยลงในแปลงปลูก สำคัญมากหากไม่ใส่ปุ๋ย หรือปุ๋ยหมดพืชจะหยุดเติบโต หลังจากปลูกพืชผลแล้ว เราจะต้องหมั่นใส่ปุ๋ยไม่ให้ขาดเพื่อการเจริญเติบโตของพืชผลอย่างต่อเนื่อง พืชผลจะเจริญเติบโตเต็มที่ ภายในระยะเวลาหนึ่ง เมื่อพืชผลโตเต็มที่แล้ว เราสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ หรือเราจะเก็บเกี่ยวก่อนโตเต็มที่ก็ไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชผลแต่อย่างใด การปลูกพืชผลเป็นวิธีหนึ่งในการหาอาหารอย่างยั่งยืน เป็นอาหารเทมที่สัตว์กินเพื่อชื่นชอบ นอกจากนี้ พืชผลยังเป็นส่วนผสมสำคัญที่ขาดไม่ได้สำหรับสูตรอาหารในหลายๆ สูตร และยังเป็นส่วนผสมของอาหารเม็ดที่ใช้สำหรับเทมไดโนเสาร์ หากเป็นอาหารที่มันชอบ มันจะทำให้คุณเทมเร็วขึ้น และยังได้โบนัสเลเวลที่สูงที่สุดอีกด้วย การปลูกพืชผลจึงเป็นหนึ่งในเส้นทางที่เราต้องก้าวผ่านเพื่อการเอาตัวรอด วิวัฒนาการ สู่การเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แห่ง ARK ต่อไป